จ๋า เออโอ้คุยจ้า
มันก็คุยนึกว่าเสียงแมวแม่มาคุยกับแม่มาเสียงน้อง
จ้าโอ้
เออ
อยากคุย
เอา
ฮะ อยากคุยกับแม่
กวาดกวาดบัวกันไว้
เอาอยากคุยด้วย โอ้ เราอยากคุยกับป้ากับแม่นะใช่ไหมอ๋ออยากคุยกัน คุยอะไรกันดีคุยกับพี่กิ้งไหมนะคุยกับพี่กิ้งเอาไหม คุยกับพี่กิ้งหน่อย
เล่นจ้าเอ๋กับสกาย
จ้าเอ
หมอบใต้หมอบใต้เปลพี่กิ้งจ้าเอ๋กับน้อง
เออเออคุยจ้า คุยอะไรกันนะเราอยากคุยอะไร โอ้โอ้ เสียงดีโอ้มีเสียงแล้วเสียงเอาแบบนี้เสียงแต่อย่าร้องไม่เอาเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม ฮะ
ก็ไม่เคยเห็นน้องหัวเราะ
หัวเราะเออหัวเราะ หัวเราะเลยนี่ไปฉีดวัคซีนมาเป็นไงนี่โอ้ เออ เออเออเออกุยกุย
ตอนแอลแรกไอ้กำลังมองหาเสียง
อ่า เริ่มมีเสียงแล้ว เริ่มโดนวัคซีนเริ่มมีเสียงแล้ว
ไปโดนไปโดนเส้นไหนเข้าล่ะลูก
เออเออ โดนเส้นเมาเหรอลูกโอ้เขาโดนฉีดโดนเส้นเมาหนูใช่ไหม <laughs> โอ้โดนเส้นเมาเลยเขาไม่ได้เอาเส้นออกเหรอลูก
อะไรอ่ะ ฟ้าจำได้